มาดูการทำงานของทหารนะครับเกี่ยวกับการปราบปรามยาเสพติดนะครับโดยทหารพรานของกองกำลังผาเมืองได้มีการปะทะกับคาราวานลำเลียงยาเสพติดนะครับที่บริเวณชายแดนไทยเมียนมาด้านจังหวัดเชียงรายนะครับโดยสามารถยึดยาบ้าได้มากถึง 100,000 เม็ดทีเดียวครับ พันเอกวัชรพงษ์แก้วแจ้งผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ 31 แถลงผลการตรวจยึดยาบ้าจำนวน 100,000 เม็ดหลังจากกองร้อยทหารพรานที่ 3108 กองกำลังผาเมืองปะทะกับคาราวานลำเลียงยาเสพติดกลางหุบเขาจำนวน 4 คนที่บริเวณชายแดนไทยเมียนมาบ้านปางพระราชทานหมู่ที่ 15 ตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายและเกิดการยิงตอบโต้กันประมาณ 15 นาทีหลังเสียงปืนสงบเจ้าหน้าที่ปลอดภัยส่วนกองกำลังไม่ทราบฝ่ายหลบหนีไปได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบกระสอบภายในบรรจุยาบ้า 100,000 เม็ดและเฮโรอีนอีกจำนวนหนึ่งจากนั้นจึงได้จัดชุดกำลังออกติดตามเนื่องจากคาดว่าจะมีคนร้ายได้รับบาดเจ็บเพราะพบรอยเลือดไหลเป็นทางเข้าไปในป่า